นพเก้า หนัง 16 มม.ที่ออกฉายเมื่อวันที่ 8 ธันวาคม ปี 2515 พระเอกคือยอดชายเมฆสุวรรณคนนี้แหละครับ ส่วนนางเอกก็จะเป็นคุณสุทธิสาพัฒนุชนะครับที่วิ่งเข้ามา แล้วก็ห้ามให้คนทำร้ายนะครับ ยืนอยู่ซ้ายก็จะเป็นคุณ พีรพลปิยวันนะครับ นี่ยอดชายเมฆสุวรรณนะครับ เป็นหนังซึ่ง เราได้เศษฟิล์มมาเรียกว่าเป็นกากฟิล์มเหลือสั้นๆนะครับ แล้วก็ยังมีรอยลอกของ ละอองฝุ่นละอองน้ำนะครับ ที่ทำให้ภาพหลุดล่อนไปนะครับ ต้องใช้วิธีตัดต่อออกไป ก็เหลือมาประมาณไม่ถึง2 นาทีนะครับ วันนี้ก็นำมาฉายให้ดูนะครับ เพราะว่าเป็นหนังซึ่ง ปัจจุบันนั้นยังหาฟิล์มเต็มๆเรื่องนั้นดูไม่ได้นะครับ พระเอกยอดชายเมฆสุวรรณตอนที่คุยกันกับผมนั้นก็ถามถึงเรื่องนี้นะครับ เพราะว่า แสดงไว้แล้วก็อยากจะดูนะครับ เพราะว่าหนังมันเงียบหายไปเลยนะครับ เมื่อกี้คุณเทิดดาวไทยนะครับ หนังเรื่องนี้ผู้สร้างก็คือคุณมั่นคงวิเชียรนะครับ ผู้กำกับการแสดงก็คือคุณสุเพชรจิตตินิโรจน์นะครับ เป็น 16 มม.นะครับ ในสมัยก่อนต้อง พากย์กันสดๆนะครับ ออกฉายครั้งแรกที่โรงหนังเอ็มพายนะครับ มาดูค่ายนะครับ นี่ครับคนที่วิ่งเข้ามาก็คือคุณ ชุมพรเทพิทักษ์นะครับ ส่วนที่ยืนอยู่ขวามือเป็นนายทหารชั้นผู้บังคับบัญชาก็คือคุณ สุวินสว่างรัตน์นะครับ หนังจะเหลือฟิล์มมาอยู่แค่2ฉากสั้นๆแค่นี้แหละครับ จากที่ยอดชายถูกจับนะครับ แล้วก็ฉากนี้คุณภูสิทธิ์อภิมันนะครับ แล้วก็มาฉากที่3ฉากนี้แหละครับ เห็นคุณพิภพผู้พินโยไหมครับ โกนหัวโล้นแล้วนะครับ ปี 2015 นะครับ ในฉากนี้ก็จะมีตัวละครเพิ่มอีกไม่กี่คนนะครับ ก็ เรียกว่าเป็น นั่นคุณสีเผือกนะครับ ที่ยืนอยู่ใส่หมวกที่เป็นทหาร แล้วฟิล์มก็จะหมดอยู่แค่นี้แหละครับ